ป๋าเต็ด วีเจจ๋าเจ้านายกายฮารุและ3ยอดกุมารลงตัวที่โครงการสุขทันที ปลายปีเที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เปิดตัวโครงการ สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ชูกลยุทธ์ celebrity marketing รุกประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวช่วงปลายปี โดยมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและ กีฬาเป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมด้วยนายนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาด ททท.นางสาวเด่นเดือนเหลืองชิงผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ททท.และผู้บริหารททท.ให้เกียรติเข้าร่วมงานณลานเซ็นทรัลคอร์ตลานหน้าลิฟต์แก้วชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยของททท.ที่ได้เปิดตัวโครงการในวันนี้จะเป็นแรงส่งสำคัญที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวออกเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศตามสไตล์และความชื่นชอบของตนเองและส่งเสริมให้เกิดกระแสการเดินทางของนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปีซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเดินท่องเที่ยวของประเทศไทยเนื่องจากมีอากาศที่เย็นสบายขึ้นมีกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่หลากหลายสามารถเลือกได้ตามความชอบอาทิการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติที่มีดอกไม้ประจำถิ่นผลิดอกสวยงามเช่นป่าต้นนางพญาเสือโคร่งที่ออกดอกสีชมพูสดใสทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่เลยและเพชรบูรณ์ ดอกไม้ป่าที่บานพลานหินในภาคอีสานโดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีใบไม้เปลี่ยนสีของป่าที่ต่างๆรวมถึงทะเลหมอกยอดเขาสายหมอกที่ลอยเหนือผิวน้ำพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่จะสวยเป็นพิเศษในช่วงปลายปีนอกจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนภายใต้คณะอนุกรรมการขับ เคลื่อนอุตสาหกรรมด้านเฟสติวัลจัดโครงการ Thailand Winter Festival 2024 สร้างบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองด้วยการจัดกิจกรรม อีเวนต์และเทศกาลต่างๆมากมายเพื่อเปิดภาพแห่งแรงบันดาลใจกระตุ้นความต้องการเดินทางท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เกิดการเพิ่มการใช้จ่ายขยายวันพักและสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวให้กับประเทศ นายนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดททท.กล่าวว่าททท.กำหนดทิศทางสื่อสารการตลาดโดยเร่งประชาสัมพันธ์กระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวตลาดในประเทศช่วงปลายปีผ่านโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยใช้กลยุทธ์ celebrity marketing จัดทำภาพยนตร์โฆษณาโดยดึงเซเลบริตี้4 คนดังครอบคลุมนักท่องเที่ยวทุกช่วงวัยมาเชิญชวนให้คนไทยออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวผ่านช่องทางสื่อออนไลน์และออฟไลน์ มุ่งเจาะ กลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวศักยภาพสูง ได้แก่กลุ่ม Active Senior กลุ่ม Multi Generation กลุ่ม Gen Woman และกลุ่ม Gen Z เพื่อสร้างกระแสการท่องเที่ยวช่วง ปลายปีอีกทั้งได้รวบรวมโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการท่องเที่ยว เพื่อสร้างประสบการณ์อันทรงคุณค่า พร้อมดึงกลุ่มตลาดศักยภาพให้หันมา เที่ยวเมืองไทยแทนการเที่ยวต่างประเทศ กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยอันนำไปสู่การสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปลายปีมากยิ่งขึ้น สำหรับภาพยนตร์โฆษณากระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวตลาดในประเทศช่วงปลายปีของททท.ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจในการเดินทางท่องเที่ยวผ่าน เซเลบริตี้ 4 คนดังครอบคลุมนักท่องเที่ยวทุกช่วงวัย ได้แก่ท่องเที่ยวสไตล์วัยเก๋ากับป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมตัวแทนกลุ่ม Active Senior ท่องเที่ยวแบบครอบครัวไป กับกายฮารุและลูกๆ3ยอดกุมารตัวแทนกลุ่ม Multi Generation หรือท่องเที่ยวในมุมมองของสาวรักสุขภาพอย่างวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชตัวแทนกลุ่ม Gen Woman และออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ เติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิตสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองในมุมมองของกลุ่ม Gen Z อย่างเจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ นอกจากนี้ททท.ได้จัดทำเว็บไซต์รวบรวมโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการกว่า 200 รายรวมไปถึงโปรโมชั่นส่วนลดจากโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการอีกมากมาย ตั้งแต่ 15% ถึง 35% และหากจองผ่านเว็บไซต์นี้สามารถลด on top เพิ่มอีก 5-10% รวมสูงสุดถึง 45% เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สุขไปกับกิจกรรมต่างๆพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นร่วมลุ้นรับโชคทันทีปลายปีเที่ยวไทยลุ้นของรางวัล voucher โรงแรมที่พักสปา ร้านอาหารมูลค่าถึง 1.5 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีข้อมูลไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแบ่งหมวดตามความสนใจเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของคนยุคใหม่ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Amazing Thailand หรือโทร 1672 Travel Buddy